รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรค รายการที่จะพาคุณผู้ชมออกมาขยับร่างกาย ฝึกออกกำลังกายด้วยวิธีง่ายๆ พร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรค ทางช่อง สอง เอ็น บี ที ทู เอช ดี ค่ะ ช่วงรอบรู้สู้โควิด ช่วงสุขภาพดีกับหมอพรเทพ วันนี้เราจะมาฝึกยืดเหยียดข้อเข่าแก้ปัญหาที่หลายๆคนเคยเป็น อาการปวดเกิดขึ้นได้อย่างไร ปล่อยไว้มีผลต่อร่างกายหรือไม่ มาลองทำดูนะคะ จากนั้นช่วงคุยกับหมอ มาเรียนรู้โรคหมอนรองกระดูก ดูสาเหตุต้นตอของอาการ วิธีการรักษาทำอย่างไร ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน รายการคนไกลโรควันนี้ค่ะสนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆเพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
คิว พี น้ำสลัด ไม่ว่าจะเป็นสลัด ผัด หมัก ราด จิ้ม ผมก็ทำให้รสชาติอร่อยขึ้น อืม และน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นรสเผ็ด คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
รอบรู้สู้โควิดวันนี้เป็นช่วงที่พวกเรา ฉีดวัคซีนมา กันพอสมควร ส่วนใหญ่ก็จะฉีดกันปูพรมมาเป็นเวลา สามสิบ วันแล้ว เพราะฉะนั้นผลข้างเคียงรุนแรงอาจจะเกิดขึ้นได้ ผลข้างเคียงไม่รุนแรงที่เกิดภายใน สามสิบ นาทีคือช็อก โอกาสจะเกิดมันน้อยมากอยู่แล้ว คือไม่ถึง หนึ่งในแสน หลังจาก สามสิบ นาทีไปแล้ว กลับบ้านมีอาการไม่รุนแรง สาม วันก็ผ่านไปแล้ว แต่อยากจะให้ข้อมูลพี่น้องประชาชนสักนิดหนึ่ง เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติว่าท่านมีอาการนี้ต้องรีบไปโรงพยาบาล ก็คืออาการข้างเคียงรุนแรงภายใน สามสิบ วัน ส่วนใหญ่จะเกิดหลังจากวันที่ห้าไปแล้ว ในคนไทยโอกาสที่จะเกิดนี่มีน้อยมากนะฮะ ประมาณ สองถึงห้า ต่อ สิบ ล้านคน ถ้ามีอาการต่อไปนี้ต้องไปหาหมอคือไข้สูงมาก ปวดหัวรุนแรงมาก แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก อาเจียนมากกว่า ห้า ครั้ง หน้าเบี้ยว ปากเบี้ยว เพราะว่าไปอุดตันเส้นประสาทบริเวณนั้น ทรงตัวไม่ได้ แขนขาอ่อนแรง หรือเกร็งชักจุดเลือดออกตามตัวทั้งหมด ถ้ามีอาการเหล่านี้ก็รีบไปโรงพยาบาล มันรักษาได้นะครับ เพราะว่าริ่มเลือดที่อุดตันเนี่ย จะถูกละลายด้วยสารยาที่ฉีดเข้าเส้นเลือด ผลข้างเคียงรุนแรงเหล่านี้เนี่ยนอกจากจะเกิดจาก ริ่มเลือดอุดตันและอาจจะเกิดจากปฏิกิริยาจากภูมิในร่างกายสร้างมากสร้างน้อย เป็นได้ทั้งสิ้น แต่ว่าเกิดขึ้นน้อยมาก ก็เราก็จะต้องไม่ประมาท เมื่อเราฉีดวัคซีนไปแล้วกลับไปบ้านก็ กรุณาอย่าใช้ ร่างกายเกินเหตุ อย่าไปออกกำลังกายมากๆเกินไป อย่าไปหักโหม ทำอะไรให้เป็นปกติ อย่าไปกินยาอะไรมากมายเพิ่มเติมนะ บางคนกลับไปบ้าน รีบกินกาแฟใหญ่เลยไม่ต้องนะ เคยทำตัวยังไงทำตัวอย่างนั้นนะ มีอย่างเดียวที่อยากจะขอให้ท่าน ดูแลตัวเองให้มากคือ ดื่มน้ำเยอะๆ กินอาหารที่เป็นพวกวิตามินซีมากๆ เพราะว่า สารเหล่านี้เนี่ยมันจะช่วยกระตุ้นการสร้างภูมิต้านทานในร่างกายเรา ก็ขอให้ท่านหลังจากฉีดวัคซีนไปแล้ว แคล้วคลาดปลอดภัยจากผลข้างเคียงและไม่เป็นโรคอย่าลืมนะ ฉีดไปแล้ว ครบสองเข็มยังต้องต้องรออีกสองอาทิตย์ ภูมิต้านทานจึงขึ้นมาที่จะป้องกันโรคได้นะครับ ขอให้ทุกคนปลอดโรคปลอดภัยจากโควิดครับ ขอให้โชคดี สวัสดีครับ
ช่วงสุขภาพดีกับหมอพรเทพ สนับสนุนโดย ยันฮีวิตามินวอเตอร์ ดื่มดีมีวิตามิน สดชื่นได้ทุกที่ สุขภาพดีได้ทุกวัน
ช่วงสุขภาพดีกับหมอพรเทพวันนี้นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องปวดข้อปวดเข่าแล้วก็ต้นเหตุสาเหตุของโรคข้อเข่าเสื่อมวันนี้เราจะมาเอาเคล็ดลับรวมถึงวิธีการง่ายๆเคล็ดลับง่ายๆจากคุณหมอพรเทพคนเก่งของเราเช่นเคยค่ะสวัสดีคุณหมอพรเทพค่ะ
สวัสดีครับน้องมี่ครับ อายุอย่างผมเนี่ย
ค่ะ
สามสิบสามครบร้อยเนี่ย สามสามครบร้อยก็เกินหกสิบห้าแล้ว
<laughs> ค่ะ
ก็เข่าก็จะเสื่อมเป็นเรื่องธรรมดา
ตามกาลเวลาอืม
อ่ะ คนที่มีอายุเนี่ย ผู้หญิง จะเป็นเข่าเสื่อมมากกว่าผู้ชายสองเท่า
ทำไมคะคุณหมอ
เพราะผู้หญิงน้ำหนักเกินจากที่ควรจะเป็นผู้หญิงเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
อืม
น้ำหนักไม่ควรเกินหกสิบ
ค่ะ
แต่พออายุสี่สิบแล้วส่วนใหญ่คนหนึ่งร้อยหกสิบน้ำหนักจะไปถึงแปดสิบ
จะออกข้าง <chuckles>
อ่ะเพราะเข่าเราจะสร้างมาเพื่อรับน้ำหนักเนี่ย ไม่เกินที่เขากำหนดไว้ อย่างผมเนี่ยร้อยเจ็ดสิบนะ
ค่ะ
ไม่ควรเกินเจ็ดสิบ
ค่ะ
แต่ผมก็ให้บวกได้อีก สามถึงห้า กิโล เพราะว่า
อืม
เล่นกีฬาก็กล้ามเนื้อเยอะ แต่เข่ามันไม่ไม่บวกด้วย เข่ามันมีเท่าไหร่เท่านั้น
ค่ะ
เข่ามันก็จะเสื่อมกระแทกกระแทกเพราะฉะนั้นคนที่ สี่สิบ ปีขึ้นไปทุกคนเนี่ย มีปัญหาเรื่องเข่าทุกคน
อืม
มีมากมีน้อยแล้วแต่ว่าใช้งานหนัก นั่งพับเพียบ
ค่ะ
งอเข่า
อืม
หรือว่าเล่นกีฬาแบบหนักเตะฟุตบอลนะ เล่นเทนนิส เล่นรักบี้เนี่ยนะ
ค่ะ
พวกนี้หรือว่ามีอะไรที่กระแทกกระทันยกของหนัก พวกนี้มาเยอะเลย
ก็สองปัจจัยหลักๆก็คือเรื่องของอายุแล้วก็เรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องอาชีพต่างๆก็มีผลอืม
ใช้ชีวิตน้ำหนัก แล้วก็การที่เรามีกรรมพันธุ์ด้วยบางคนขาโก่ง
อ๋อ
เพราะพ่อแม่แม่หรือพ่อโก่ง ลูกก็โก่งด้วย
รูปร่างค่ะ
ยิ่งโก่งมันก็เอียงมันก็กระแทกกระทัน เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการดูแลป้องกันเข่าเสื่อม
ค่ะ
และทำยังไงเมื่อเสื่อมแล้วจะฟื้นฟูให้มันกลับสภาพให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ
ค่ะ วันนี้คุณหมอจะมีเคล็ดลับมาฝากคุณผู้ชมห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เดี๋ยวมาทำพร้อมๆกัน เห็นว่าวิธีการแล้วก็ท่าต่างๆง่ายมากเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ง่ายมากเราจะมีห้าท่านะ แต่ก่อนไปถึงห้าท่านี่ เดี๋ยวไล่ฟังก่อน
ค่ะ
นอกจากยืดเหยียดแล้ว สิ่งที่สำคัญมากคือการออกกำลังกายเวลามีอาการเจ็บปวดนะ
อื
ก็ต้องเดินในน้ำก่อน
ม
ออกกำลังกายในน้ำเพื่อให้เข่าไม่รับน้ำหนัก
ค่ะ
แล้วก็ให้มีการขยับเขยื้อนเข่าก่อน
อย่างเช่นว่ายน้ำอย่างนี้ไหมคะคุณหมอได้ไหมคะ
อ่าการว่ายน้ำการขี่จักรยานเดินในน้ำนะ
อืม ค่ะ
หรือไม่ก็คือจะต้องทำการบำบัด เดี๋ยวผมจะทำการบำบัดให้ดูก่อน ถ้าคนเป็นหนักๆ ยืดเหยียดก็ไม่ได้นะ
เหรอคะ
อ่า ก็ต้องกินยา
เดี๋ยวบาดเจ็บอืม
มัน มันไม่ไปไม่ได้เพราะมันปวดมาก คือตื่นเช้ามาคนที่มีอาการหนักๆเนี่ย ต้องใช้การขยับเขย่าเข่าก่อนสักวันละร้อยถึงสองร้อยครั้งนะ
อืม
เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นก็คือกินวิตามินดีเสริมเข้าไป
เสริมเข้าไป อืม
แล้วกินกลูโคซามีน และ
อืม
คอลลาเจน
อันนี้ปรึกษาคุณหมอได้เลยอืม
ปรึกษาได้เลยฮะ ทีนี้ไอคอลลาเจนเนี่ย type สองเนี่ยมันอยู่ในอาหารนะ
ค่ะ
มันอยู่ในพวกกระดูกอ่อนของพวกปลา เวลาเรากินปลาตัวใหญ่ๆ มันจะมีหัวมันแล้วมีกระดูกอ่อนเราเคี้ยว
อา
แล้วก็บดกิน แต่ว่ามันจะมีเป็นแคปซูลนะ เขาเรียกคอลลาเจน
มีขายอืม
type สอง คนที่เป็นหนักๆต้องกินนะครับ
ค่ะ
แล้วอาการจะดีขึ้น มันจะไปสร้างหน้าของกระดูกอ่อนที่อยู่ในข้อให้มันเกิดขึ้น
ค่ะ อืม
กลูโคซามีนด้วย อันนี้เป็นยารักษาด้วย แล้วยาเสริมหน้าของเข่าด้วยนะ
อืม
ทีนี้เวลาเป็นมากๆเนี่ย เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นก่อนว่า
ค่ะ
เราจะทำยังไงให้ สามารถที่จะบำบัดได้ลำดับต้นเดี๋ยวผมจะนั่งให้ดูนะฮะ
เชิญเลยค่ะคุณหมอ
สำหรับผู้ที่มีอาการปวดเข่ามากๆต้องเริ่มต้นด้วยการบำบัดพื้นฐานก่อนนี่เรียกท่าพื้นฐานคือ
ค่ะ อืม
เอามือซ้อนใต้เข่านะฮะอย่างนี้ครับ
ต้องท่านั่งแบบนี้ด้วยนะคะ
จะได้ห้อยอยู่พอดีนะ
ค่ะ ขออนุญาต
เอามือซ้อนขึ้นมาอย่างนี้แล้วยกขึ้นครับอ่ายกขึ้นมาให้ให้พ้นพื้นพื้นพื้นแล้วเขย่าอย่างนี้ครับ
นี่ทำไปพร้อมๆกัน อ๋อ
เขย่าอย่างนี้ ทำไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ถ้ามันปวดมากค่อยๆทำนะ
อืม
แล้วก็แรงขึ้นเร็วขึ้น ผมแนะนำคนไข้นะทำให้ได้วันละพันครั้งเลย แล้วเวลาเราไปที่ไหนก็ตามเนี่ยกรุณาอย่าอยู่ท่านั้นนานๆเพราะว่าอย่างเราขับรถจากรถรถยนต์เนี่ยถ้าอยู่ขี่ขับรถเนี่ยอยู่ท่านี้นานๆนี่ไม่ไม่ใช่สบายนะ
ค่ะคุณหมอ อา เดินทางไกล
เพราะว่าอะไรการที่เรายืดยืดไปเงี้ยเนี่ยเอ็นที่อยู่ในข้อเนี่ยมันถูกยืดออกนะในข้อเอ็นสองข้างเนี่ยไม่ยืดแต่ในข้อนี่มีเอ็นสองเส้นเขาเรียกว่าเอ็นไขว้เนี่ย
ปวด อ๋อ อืม
มันถูกดึงให้ตึงนะแต่ถ้าเรางอเข้ามามันจะเบาตึงแล้วถ้าเรานั่งรถไปนานๆท่านี้นานๆก็ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนท่าผมก็จะแนะนำคนไข้นะว่าต้องเปลี่ยนท่านั่งบ้างอยู่ในรถนะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อย่าเปลี่ยนท่าบ้างอ่าเปลี่ยนท่าบ้างเปลี่ยนท่าบ้างนะครับ
เอาขึ้นมา เปลี่ยนท่านั่ง
อย่างนี้เพื่อจะได้ยืดเหยียดมันข้อข้างในนี่มันมีเอ็นอยู่สองเส้นมันจะได้ยืดออกบ้าง
ค่ะ
หดบ้างยืดบ้างหดบ้างมันก็จะหาย
อืม
อาการที่มันปวดมันจะได้หายแล้วก็เขย่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรานั่งอยู่ท่านานๆท่านี้ หรือท่านี้นานๆเนี่ยโดยเฉพาะท่ายืดนานๆก็ไม่ได้ถ้าพับก็ต้องเก้าสิบองศาแต่อย่าพับเกินไปนั่งท่าไหนก็ได้ที่สบายแต่อย่านานเกินสิบนาที
อืม ให้เปลี่ยนท่า
ถ้าเปลี่ยนสิบนาทีก็เปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆแล้วอาการจะดีขึ้นเมื่ออาการดีขึ้นแล้วเราถึงมาทำท่ายืดเหยียด
ค่ะ อืม
พื้นฐานอีกห้าท่าท่าแรก
ค่ะ
ท่าบำบัด
อืม
แต่ท่าต่อไปมันเป็นการบำบัดและก็เป็นการป้องกันด้วย
ค่ะ ห้าท่าง่ายๆนะคะ คุณหมอพร้อมแล้วค่ะ คุณผู้ชมพร้อมไหมคะคุณหมอคะ
พร้อมครับห้าท่านะฮะ
ค่ะ
ท่าที่หนึ่งเลยคือคล้ายๆกับท่าที่แกว่งแกว่งเมื่อกี้เนี่ยคือยกขึ้นอย่างนี้ครับแล้วก็เขย่าอย่างเงี้ย นับหนึ่งถึงสิบ
อ๋อ ค่ะ
เอ่ออันนี้ก็จะน้ำหนักก็จะไม่ลงเยอะแต่ว่ามันก็จะทำให้ไขข้อเป็นเหมือนค่า warm up ไขข้อจะน้ำมันจะออกอยู่ในข้อนะครับ ท่าที่สองนอนราบแล้วก็ไขว้อย่างนี้ จุดประสงค์ก็คือ เข่าสองข้างนี่ถ้าเรา เขย่านี่มันจะยืดอย่างเงี้ยสองข้างเข่าสองข้างนี่มันจะยืดอีกข้างหนึ่งยืดอีกข้างหนึ่งหด
ค่ะ
มันก็เป็นการยืดเหยียดเอ็นที่ประกับ เอ็นประกับเข่าสองข้างนี้จะถูกยืดเหยียดด้วย
อืม
ท่าตรงนี้นะครับท่ายืดเหยียดนะ
ค่ะ
อ่าเปลี่ยนข้างนับหนึ่งถึงสิบเหมือนกันฮะ และนอกจากว่าตรงเข่านี้เอ็นประกับจะถูกยืดเหยียดแล้วเนี่ย
ข้อศอกไป
มันยังทำให้การยืดเหยียดตรงนี้ขึ้นไปจนถึงข้อสะโพกด้วย มันจะทำให้กล้ามเนื้อที่รัดระหว่างข้อสะโพกกับข้อเข่าเนี่ยมัน
อืม ค่ะ
คลายลงนะฮะ ท่าที่สาม
ค่ะ
อันนี้ดีมากสำหรับการยืดเอ็นประกบเข่า
อืม
เนี่ยตั้งขึ้นมาอย่างนี้ครับเนี่ยเนี่ยข้างนี้เนี่ยเราสองข้างเนี่ยเอ็นประกบเข่านี่จะถูกดันแบบนี้ทางนี้ยืด
ตั้งขึ้นมาตั้งเข่า ค่ะ
ยกขึ้นมาทางนี้ทางนี้ยืด
อ๋อ ค่ะ
พอแทกนะหนึ่งสองสาม ส่วนท่าสี่และท่าห้านี่ เราต้องการให้กล้ามเนื้อรอบๆเข่าแข็งแรง
อืม
ถ้ามันแข็งแรงมันก็จะทำให้เข่านี่ไม่มีบาดเจ็บ
ค่ะ
ก็คือเป็นการเกร็งที่หน้าขาเนี่ยเกร็งกล้ามเนื้อขึ้นมานะ
อืม
ขอโทษนะอาจจะโป้นิดหนึ่งนะครับ เกร็งเงี้ยให้เห็นกล้ามเนื้อนี่เกร็งไหมครับ
โอ
ลูกสะบ้าจะถูกดึงขึ้นมา
้ ค่ะ
แล้วก็ปล่อยลง เนี่ยเกร็งขึ้นมา
เกร็งเกร็งหน้าขานะคะคุณผู้ชมอืม
นับหนึ่งถึงห้าแล้วปล่อยลง
ค่ะ
เกร็งปล่อย อาทีนี้อีกท่าหนึ่งก็คือท่าที่กระดกเท้าขึ้นเพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อที่ดึง ลูกสะบ้าและ ไม่ทำให้กล้ามเนื้อการการยืดกระดกเท้าขึ้นมานี่นะฮะ
ค่ะ
มันจะเป็นการดึงกล้ามเนื้อสร้างความสมดุลระหว่างกล้ามเนื้อที่เป็นกล้ามเนื้อน่องกับกล้ามเนื้อตรงข้ามน่อง
อืม
กระดกขึ้นนี่กล้ามเนื้อตรงข้ามน่องนะฮะถ้าผ่อนคลายลงไปก็ดกลง
ค่ะ
เราไม่ใช่กดลงนะดึงขึ้นฮะหนึ่งสองสามสี่ห้า
ดึงขึ้น
กระดกข้อเท้าข้อเท้าขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ปล่อย
ค่ะ สุดท้ายนี้ให้คุณหมอฝากคุณผู้ชมหน่อยค่ะว่าถ้าบริหารต่างๆแล้ววิธีการรักษาข้อเข่าเสื่อมค่ะ
หนึ่งลดน้ำหนักให้ได้
ค่ะ
สองถ้าบาดเจ็บค่อยๆทำ สามกินพวกกระดูกอ่อนเยอะๆนะ กินเป็นระยะแล้วอย่าสี่ก็คืออย่านั่งท่าที่ พับแขนพับขาพับเข่ายืดแขนยืดแขนยืดเข่านานเกินสิบนาทีให้เปลี่ยนท่า
อืม
อาการต่างๆจะดีขึ้นครับ
ค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นห้าท่าง่ายๆ แล้วก็เคล็ดลับต่างๆ เรื่องของการรักษาสุขภาพข้อเข่า คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ สุขภาพดีเกิดขึ้นได้จากพฤติกรรมของเราในชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆที่ให้เคล็ดลับเรื่องสุขภาพกับเราขอบพระคุณนะคะ
สวัสดีครับ
ยันฮีวิตามินซีวอเตอร์ใครดื่มก็ดี เพราะวิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน
อืม ยันฮี วิตามินซีวอเตอร์
เครื่องดื่มประจ
ยันฮีวิตามินวอเตอร์เครื่องดื่มประจำบ้าน
ภาพที่ผมเห็นตลอดมา แม่ดูแลผม แม่รักผม จนอาจลืมรักสุขภาพของตัวเอง ช่วงนี้ทั้งฝุ่นทั้งเชื้อโรคอะน่ากลัวขึ้นเยอะ แต่แม่ไม่ต้องกังวลนะครับ
ไซโจเดนกิอัลตราไฟน์ดักจับฝุ่นได้เล็กกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ถึง ยี่สิบห้า เท่า พร้อมระบบฆ่าเชื้อโรคด้วยโอโซนหลังปิดแอร์ สะอาด ปลอดภัย และประหยัดไฟถึง เก้าพัน บาทต่อปี
ให้ผมดูแลแม่บ้างนะครับ
ไซโจเดนกิ เทคโนโลยีความเย็นเพื่อสุขภาพ
มีปัญหาเรื่องฝ้า ปรึกษาได้ที่โรงพยาบาลยันฮี
ไปไม่สะดวกอะ
งั้นขอแนะนำยันฮีเมลาครีม ผลิตภัณฑ์ทาฝ้า ช่วยให้ฝ้าแลดูจางลง เห็นผลอย่างชัดเจน ช่วยบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใส เป็นฝ้าใช้ยันฮีเมลาครีม
ขอขอบคุณบริษัทไซโจเดนกิที่ให้การสนับสนุนในรายการคนไกลโรค บริษัทไซโจเดนกิผู้นำเทคโนโลยีด้านอากาศเพื่อสุขภาพ
ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาดูเคล็ดลับเรื่องของการแก้ปัญหาสำหรับใครที่ปวดตามคอตามเอว เอ๊ะ เป็นโรคอะไร ใช่โรคหมอนรองกระดูกไหม วันนี้จะมาคุยกับคุณหมอธีรวีวีรวรรณนะคะ ผู้อำนวยการศูนย์บริการสาธารณสุข ห้าสิบหก ทับเจริญ สำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร ตอนนี้อยู่กับมีแล้วคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ใช่ไหมคะ คุณหมอปวดปั๊บ ปวดปั๊บ บางทีไม่ใช่แค่โรคปวดทั่วๆไป บางทีอาจเป็นสาเหตุของโรคหมอนรองกระดูกได้
ใช่ครับก็ปวดคอปวดหลังเป็นกล้ามเนื้อก็ได้
อืม ค่ะ
เป็นหมอนรองกระดูกมันเสื่อมก็ได้ เป็นเสื่อมและทับเส้นประสาทก็ได้
อืม
แต่อาการมันจะค่อยๆหนักขึ้นนะ
อ๋อ
ถ้าเป็นกล้ามเนื้อพวกนี้แป๊บเดียวมันหายได้
ค่ะ เห็นว่ามีหลายจุดด้วยที่เป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะเป็นหมอนรองกระดูกมีตรงไหนบ้างคุณหมอ
นะ หมอน หมอนรองกระดูกเนี่ยที่เราเจอเยอะๆจริงๆคำว่าหมอนรองกระดูกก็คือแกนกลางร่างกายเราตั้งแต่ไล่มันตั้งแต่ฐานฐานกะโหลกเนี่ยไล่ลงมาจนถึงก้นกบเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อันนี้คือหมอนรองกระดูกใช่ไหมแล้วหมอนรองกระดูกเนี่ยตัวกระดูกหลังเนี่ยมันก็จะมีหมอนรองกระดูกอยู่แต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละข้อ
อ๋อ
ถ้ามันเกิดปลิ้นหรือมันเคลื่อนมาทับเส้นประสาทพวกนี้มันก็จะมีอาการของการกดทับเส้นประสาท
อืม
ซึ่งก็อยากให้ทุกคนได้รับทราบด้วยนะว่ามันเกิดยังไง
ค่ะ
เช่น สมมุติถ้าเกิดเราอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะคุณหมอ
สมมุติถ้าคุณมี่ลองหันซ้ายมา
ค่ะ
แล้วแหงนหน้าขึ้นมองเพดาน ถ้าเมื่อไหร่มันมีแป๊บเหมือนอาการปวดร้าว หรือเหมือนไฟช็อตร้าวลงแขน
อ๋อ
ข้างที่เราหันมา นั่นแสดงว่าอาจจะมีการกดทับเส้นประสาทนะอ่ะหันขวา
ค่ะ อืม อันนี้คือการตรวจสอบ ค่ะ
แล้วแหงนหน้าขึ้นนะครับ ถ้าหันขวาแล้วมีการร้าวลงแขนข้างขวา
ค่ะ
เหมือนเหมือนมีไฟช็อต มีชาวิ่งลงแขนลงมือ
อืม
อันนี้ก็ต้องสงสัยของเรื่องของการกดทับเส้นประสาท
โอ้โฮ
เช่นกันถ้าขานะครับ
ค่ะ
สมมุตินั่งนั่งพิงนิดนึงก็ได้ครับอ่าสมมุตินั่งพิง
ค่ะ นั่งพิงขออนุญาตนะคะอา
อ่าแล้วลองเหยียดขา เหยียดขาออกนะครับ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
เหยียดขากระดกเท้าขึ้น ถ้ารู้สึกมันมีแป๊บเหมือนเหมือนมีไฟวิ่งอยู่ในตัวเรา
อ๋อเหมือนไฟช็อต
นั่นก็แสดงว่าสงสัยอาจจะมีหมอนรองกระดูกที่หลังมันปลิ้นไปทับเส้นประสาท
อืม
คือมันเป็นการเทสตัวเองง่ายๆอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คือถ้ามามาถึงมาถึงปวดหลังอย่างเงี้ย ตื่นมาแล้วปวดหลัง เมื่อวานไปยกของหนักมาปวดหลังเนี่ย
อืม
มันอาจจะเป็นแค่กล้ามเนื้อธรรมดา พวกนี้มันหายเองได้นะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นหมอนรองมันจะอาการจะหนักหลังจะแข็งเลย แล้วถ้าเกิดเราลองเทสเหยียดขาออกมาปุ๊บ มันเหมือนมีไฟช็อตวิ่งลงขาเนี่ย
อา
แสดงว่าอันเนี้ยน่าจะมีสงสัยมีการกดทับเส้นประสาทจากหมอนรองกระดูกครับ
ก็คือไอ้ตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยไปทับเส้นประสาทเส้นใดเส้นหนึ่งถูกต้องไหมคะคุณหมออ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ความรุนแรงหรือว่าอันตรายจากโรคนี้มันยังไงคะคุณหมอ?
คือถ้ากดทับเยอะมันก็อาจจะหนึ่งมาด้วยปวด
อืม ค่ะ
ชาอ่อนแรงได้
อืม
นะอยู่ที่ว่ามันไปกดทับเส้นประสาทไหน ถ้ามันกดทับเส้นประสาทเรื่องของการรับรู้มันก็จะเริ่มมาด้วยอาการชาล้าๆ
ค่ะ
เหน็บๆเป็นตะคริวอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดมันไปกดทับเส้นประสาทที่มันเกี่ยวข้องกับการสร้างกล้ามเนื้อนะเกี่ยวกับการการเกร็งกล้ามเนื้อพวกนี้กล้ามเนื้อจะเริ่มเล็กลงเล็กลง
อืม ค่ะ
เอ๊ะทำไมน่องเล็กลง
อืม
ทำไมขาข้างนี้เล็กลง
ค่ะ อ๋อ
ทำไมแขนข้างนี้เล็กลง
ทำไมไม่เท่ากันอืม
ใช่ครับ แล้วเริ่มยกไม่ค่อยขึ้น แรงน้อยลงอย่างเงี้ย
ค่ะ อา
นะ อันนี้ให้สงสัยละว่า เอ๊ะ มีการกดทับของเส้นประสาทด้วยหรือเปล่าครับ
ค่ะ แล้วกลุ่มไหนที่จะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่เกิดโรคนี้ได้คะคุณหมอ วัยไหนช่วงไหนคะ?
กลุ่มเสี่ยงจริงๆก็ต้องเป็นวัยทำงานถึงวัยสูงอายุนะครับ เพราะหมอนรองกระดูกมันจะเสื่อมตามวัย
อืม ค่ะ
นะ หมอนรองกระดูกเนี่ยถ้าอายุมากขึ้น หมอนรองกระดูกมันก็เคยอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะค่อยๆเล็กลง
อืม
คือเตี้ยลง
ค่ะ
หมอนรองก็ปลิ้นออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไปทับเส้นประสาทได้
อ๋อ
ในวัยสูงอายุมากขึ้น ในวัยที่ใช้งานหนักๆนะ บางคนนั่งจ้องคอม
ค่ะ
นั่งก้มหน้าตลอดเวลา
อืม
หรือบางคนชอบนั่งหลับ
ค่ะ อ๋อ
ปึ๊บ เคยไหม มันก็สับประงกเงี้ย ปึ๊ก คือกระดูกคอเราถ้ามีการเปลี่ยนท่าทางอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ย แล้วมันก็มีแรงกระแทกเงี้ย
อ๋อ
กระดูกคอมันจะไม่ดีนะ
ค่ะ
หาหมอนนะ
อา
หาหมอนรองคอ
หมอน
หมอนที่เดินทางนะ
ค่ะ
หมอนท่องเที่ยว
อืม
ใส่ไปล็อกไว้หน่อย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ดีที่สุดผมว่าทำยังไงก็ได้ให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรง คำว่ากล้ามเนื้อคือกล้ามเนื้อคอ
อืม ค่ะ
กล้ามเนื้อหลัง ถ้ากล้ามเนื้อคอ กล้ามเนื้อหลัง กล้ามเนื้อท้องแข็งแรงอ่ะ หมอนรองยังไง ถ้ามันจะเสื่อมก็เสื่อมตามวัย แต่มันจะไม่ปลิ้น
ค่ะ
อันนี้สำคัญมาก
อืม คำว่าแข็งแรงเราก็ต้องใช้ให้เขาให้แบบ
เกร็งเขา
ถูกด้วยใช่ไหมคะคุณหมอบริหารยังไงคะคุณหมอ?
ใช่ครับ อ่า เอาท่าแรกเลยแล้วกันนะ
ค่ะ ค่ะ
เอามือประสานกันที่ท้ายทอยนะ
อา คุณหมอทำทำไป
นะครับมืออยู่เฉยๆนะ
อา
ขึ้นมือขึ้นอีกนิดนึงครับ
ค่ะ
หัวถอยไปชนมือ
ถอยใช่ไหมคะ ไม่ใช่แหงนหน้านะ
อ่าอ่า จะรู้สึกเกร็งที่ไหนครับ ที่ต้นคอปะ
เกร็งที่ ใช่ค่ะคุณหมอ
อ่าที่ต้นคอด้านหลังนะครับ
อา
ลองแบะศอกออกนิดนึงอ่า
ค่ะ
นะก็จะรู้สึกละ รู้สึกว่าตึงลงไปที่สะบักนะครับ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้คือท่าง่ายๆ ผมขอท่าเดียวพอเลย
อา
นั่งทำงานจากคอมปุ๊บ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 นั่งจ้องจ้องจอสองชั่วโมงปุ๊บ
ค่ะ
มาถึงเอามือประสานดันหัว
อา มาแล้ว ค่ะ ดันหัว
อ่าหัวดันไปข้างหลังแล้วก็แบะศอกออก
ค่ะ อ๋อ
นะมันก็จะคลายแล้วคอเราก็จะได้เกร็งกล้ามเนื้อด้วย
ค่ะ
นะครับ อันนี้ท่าสำคัญ
ตรงบริเวณนี้ อืม
สาเหตุที่เราต้องทำท่านี้เพราะว่าส่วนใหญ่เราไม่เคยไปดันคอไปข้างหลังเลย เรามีแต่ก้มมาข้างหน้าถูกไหม
ใช่ค่ะ
ร่างกายเราต้องการสมดุลนะส่วนบริหารหลังอะไรต่างๆเนี่ยง่ายๆคือเขมวท้อง
ค่ะ เขม่าท้อง
นะ ถ้าเรานั่งพิงนะเราเขมวเราเขมวพุงนะ
ค่ะ ค่ะคุณหมอ
อ่าเขมวไว้เสร็จแล้วเราก็เหยียดขาขึ้น
อา เหยียดขาไปข้างหน้า
อ่า นะเราจะรู้สึกเลยนะครับว่าหน้าท้องเราเกร็งขึ้นื
อ
นะการที่เกร็งหน้าท้อง
ม ค่ะ
มันก็คือการเกร็งกล้ามเนื้อข้างในส่วนหลังด้วย เคยเห็นไหมเวลาผู้สูงอายุเขาจะใส่อะไรใส่ที่รัดเอวเนี่ย
ใช่ค่ะ เวลายกของต่างๆ ผู้สูงอายุหรือแม้กระทั่งเวลาใช้ชีวิตประจำวันจะใส่
อืม ใช่ครับ
เป็นการป้องกันใช่ไหมคะคุณหมอ
อ่าที่ผมจะพูดว่าใส่ที่รัดเอวเนี่ยถ้าเราบริหารร่างกายเราดีพอเราไม่ต้องใส่เลย
ไม่ต้องมี
เพราะเราจะทำให้ท้องกับหลังเราเนี่ยเป็นเหมือนที่รัดอ่ะ
เหรอคะ
ก็คือให้มันแข็งแรงเหมือนที่รัดนั้นื
อ ม
นะครับแต่ช่วงที่เราปวดอยู่นะเจ็บปวดอยู่หรือกล้ามเนื้อเรายังไม่แข็งแรงเราอาจจะใส่เป็นครั้งคราวได้
ค่ะ ค่ะ
ห้ามใส่ทั้งวันนะครับกล้ามเนื้อไม่ต้องทำงานก็คือรัดไว้ตลอดเวลาเนี่ยกล้ามเนื้อก็จะเล็กลงเล็กลงงั้นเราจะใส่เฉพาะตอนที่เราปวดหลังมากๆแต่เวลาหายปวดแล้วเราก็ดึงออกแล้วเราก็ใช้วิธีบริหารกล้ามเนื้อท้องกล้ามเนื้อหลังของเราให้มันแข็งแรงเพื่อพยุงไม่ให้หมอนรองมันปลิ้น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม คุณหมออธิบายแบบเข้าใจง่ายๆแบบนี้ คุณผู้ชมเองก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ไม่ให้เกิดโรคนี้ดีที่สุดนะคะ
ครับ
คุณหมอทิ้งท้ายในช่วงนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ดูแลสุขภาพอย่างไรห่างไกลโรคหมอนรองกระดูกค่ะ
ครับคือเมื่อกี้การป้องกันแล้วผมเลยอยากจะเสริมการรักษานิดนึง
ได้ค่ะ
ถ้าสมมุติเป็นไปแล้วเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเราก็ประคบร้อนได้นะประคบร้อนให้กล้ามเนื้อมันคลาย
ค่ะ
ร่วมกับออกกำลังกายถ้าไม่ดีขึ้นทำกายภาพบำบัดนะโดยการไปพบคุณหมอเวชศาสตร์ฟื้นฟูหรือหมอกระดูกเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะมีการใช้ยาบ้างมีการทำฝังเข็มบ้างมีการทำกายภาพบำบัดบ้างซึ่งมันก็จะช่วยทำให้ลดการกดทับเส้นประสาทลงได้นะครับแต่ถ้ามันถึงที่สุดแล้วมันเริ่มไม่ไหวจริงๆแล้วเนาะคือเดินก็เดินไม่ไหวแล้วเดินแล้วก็ปวดขาก็เริ่มลีบลงเล็กลงแรงก็จะไม่มีแล้วอันนั้นอาจจะต้องพิจารณาผ่าตัดซึ่งอันนี้ก็ต้องไปคุยกับคุณหมอเอ่อที่จะทำการผ่าตัดนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็เริ่มจากการสังเกตตัวเองนะคะคุณผู้ชม ถ้ามีอาการอย่างที่คุณหมอบอกมา แล้วก็ลองเทสตัวเองแล้วมีอาการข้างต้นแบบนี้รีบไปหาคุณหมอดีกว่านะคะ
อือฮึ
ได้รับคำแนะนำดีๆนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะหมดเวลาแล้วสำหรับรายการคนไกลโรคสัปดาห์หน้ามีเรื่องเคล็ดลับสุขภาพอะไรมาฝากรอติดตามนะคะ วันนี้มี่และคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ปวดเมื่อยคอ
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยขา
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยไหล่
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยหลัง
ยันฮีโคเพน ยันฮีโคเพนครีมสมุนไพรบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายจากเครือโรงพยาบาลยันฮีเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
ภาพที่ผมเห็นตลอดมา แม่ดูแลผม และอยู่เคียงข้างผมเสมอ แม่รักผมจนอาจลืมรักสุขภาพของตัวเอง ช่วงนี้ทั้งฝุ่นทั้งเชื้อโรคน่ากลัวขึ้นเยอะแต่แม่ไม่ต้องกังวลนะครับ
ไซโจเดนกิอัลตราไฟน์ดักจับฝุ่นได้เล็กกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ถึง ยี่สิบห้า เท่า พร้อมระบบฆ่าเชื้อโรคด้วยโอโซนหลังปิดแอร์ สะอาด ปลอดภัย และประหยัดไฟถึง เก้าพัน บาทต่อปี
ให้ผมดูแลแม่บ้างนะครับ
ไซโจเดนกิ เทคโนโลยีความเย็นเพื่อสุขภาพ